นี่ก็ตกถนนมันอายเขาได้ผมมา
เอออ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการวิธีการที่สิเอารถขึ้นจากร่องนะครับ ตกร่อง
มึงใหญ่โซฮะ
เออ ค้ำแหนบครับมันบอกว่ามันค้ำแหนบใส่แม่แรงบ่ครับข้างล่างนั่น ใส่แม่แรงนะครับเพิ่นว่า ใส่แม่แรงดันขึ้นครับ แล้วก็เสียเอาเพิ่นว่าเสียเอาดิน เอาเอาก้อนหินร่องล้อแล้วก็สิถอยหลังมาเพิ่นว่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ พุ่นน่ะเพิ่นเอาเอาแม่แรงเขาไปดัน อ่าตกร่อง ถนนนะครับ แล้วก็ค้ำด้วยแหนบ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ วิธีการที่จะ นำรถกระบะคันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
เอาไอ้น้องน้อง น้อง เอาคืนให้มันสุดด้วยมีแรงเนี่ย
อ่ะก็ใช้แม่แรงนะครับ ใช้แม่แรงดันแหนบขึ้นให้มันสูงแล้วล้อยก พอล้อยกสูงขึ้นแล้วก็จะเอาก้อนหินนะครับรองแล้วก็จะจะถอยหลังกลับนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ อ่าวิธีการ อ่า
เดี๋ยวเลยอย่าเบาเด้อ
เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับนี่เอาเอาก้อนหิน รองล้อไว้ มันมันค้ำตรงแหนบนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ค้ำค้ำตรงแหนบอยู่นะครับ ตอนนี้ แหนบค้ำอยู่แล้วก็เอาก้อนหินรองล้อให้สูงขึ้นนะครับ อ่ะก็เสียเอาก้อนหินรองนะครับ เอาก้อนหินรองรองให้ล้อมัน สูงขึ้นแล้วก็จะถอยหลังนะครับ
ปล่อยลงปล่อยนอกแบบนี้เนาะ
อ่า ทีนี้ก็จะลองถอยหลังกลับมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ อ่ะ ทีนี้ล้อก้อนหินขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะมายังไงครับ ถอยได้หรือยังอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ
เฮ้ยก่อนพวกเก่า
โอ้ต้องลองใหม่สงสัยต้องลองใหม่แล้วครับ ไม่ได้ครับอ่าถอยถอยกลับมาไม่ได้ครับ ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ อ้าวเดี๋ยวมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าคราวนี้จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ อ่าเอาแม่แรงแล้วก็เอา อ่าก้อนหินรองไว้นะครับ อ่ามาแล้วครับ อ่าได้แล้วครับ นี่มาได้แล้วครับทีนี้ อ่าได้แล้วครับ อ้าวขึ้นได้แล้วครับ อ่า ก็ยอดเยี่ยมครับตอนนี้ ขึ้นได้แล้วครับไปแล้ว